ค่อยๆแบบ คลึงไปเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดว่าบูมพูดเร็วเดี๋ยว พี่ๆจะงง พี่ๆบางคนก็ชอบไม่อยากไม่อยากให้บูมแหกปาก พี่อ้วนสวัสดีครับขอบคุณพี่อ้วนนะครับที่ ซื้อสินค้าช่วยน้องๆครับฝากช่องมาดามอ้วนแฟมิลี่ด้วยนะครับขอบคุณนะครับพี่อ้วน เดี๋ยวรอกันก่อนเนาะพี่ๆเนาะคัน เอารีดผ้าแต่ฟังบอกพี่รัชมาสวัสดีครับอ่ะพูดรถเนาะอืม ทีนี้ พี่ๆเชื่อว่าที่นี่วันนี้นะ เจ๊อึ่งนี่ก็ออกมาไลฟ์สดแล้วว่า เหมือนกับว่าโกรธอีหวีใช่ไหม อ่าเจ๊อึ่งเจ๊อึ่งนางก็ออกมาตัดพ้อนะ เนี่ยกูโดนคนอื่นเขาหาว่ากูไปยืมเงินมึงอ่ะสองพันเนี่ยอีหวีมึงทำไมไม่ปกป้องกูเลยเดี๋ยวกูจะเปิดให้หมดเลยว่ามึงใช้ใครบ้าง นะ มาขอเอ่อเรื่องของไอ้ร้อยเอ็ดเนี่ยนะมาขอคำฟ้องของไอ้ร้อยเอ็ดกับไอ้ใส่หน้ากากเนี่ย อันนี้คือคำพูดของอึ่งน้อยไลฟ์สดวันนี้ อ่ะย้อนกลับไปวันนั้นก่อน ก่อนหน้านั้นพี่ๆเห็นไหมครับ หวีมีความมั่นอกมั่นใจ พี่ๆจะสังเกตว่าวันที่ผมไปบ้านพี่นงเยาว์ อีหวีมั่นใจแล้ว นี่นะคะหวีบอกแล้วนะคะ หวีมีทีมงานนะคะ หวีมีทีมงานตอนนี้หวีส่งทีมงานไปเก็บหลักฐานทีมงานของหวีนี่ทำงานรอบคอบมาก นะทีมงานของหวีเนี่ยมีหลายฝ่ายมากเลย รวมถึงอีหานด้วยใช่ไหมหวี เพราะหวีพูดออกมาด้วยความมั่นอกมั่นใจว่า สายเหมือนเสมือนว่าอีหานนี่กำลังทำงานหลังบ้านอยู่แต่วันนี้หวีโพสแล้วนะ หวีโพสแล้ว ไม่เกี่ยวกับหวีนะคะ หวีไม่มีหลังบ้านกับ เจ๊อึ่งเจ๊อึ่งเจ๊อึ่งเจ๊ปอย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  หวีไม่มีหลังบ้าน แต่ว่าคนที่ทักไปเอ่อทักไปน่ะคือเป็นกลุ่มซุ้มซุ้มซุ้มไก่ พี่ๆผมเห็นเฟซนี้แล้ว คนที่ทักไปคือเฟซอีหาน มันใช้เฟซศิลาเลียงแล้วบูมถามหวีก่อน แบบนี้ก็ได้เลยครับ ศิลาเลียงไม่รู้ว่าศิลาเลียงไหนนะครับ คือถามหน่อยนะครับหวีอย่างนี้ก็ได้แล้วเอา แล้วตอนนี้ อีหานรู้สึกยังไงครับ อืม เออป้าเป็ดลงมาได้ค่ะเออให้พื้นที่ น่าจะโดนบล็อกไปแล้วมั้ง <laughs> ไม่ต้องมาก็ได้ครับด้วยนั่งหลับแล้วป่านนี้ อันนี้เป็นของอ่าสดเสร็จสดบ่
อืม
เป็นสด
แม่น กาแฟดำ
อืม พี่หมูสวัสดีครับ พี่หมูอย่าลืมสั่งนะครับ หวี นี่ถือไปล้างหอยมึง <laughs> อ่าเดี๋ยวเราพูดสวัสดีพี่พี่ทุกท่านพี่ดีต้าสวัสดีครับทักทายไม่ทั่วถึงขอตัวด้วยนะจากพี่หมูสวัสดีครับผม พี่พี่เห็นความเห็นแก่ตัวของหวีไหมวันนี้หวีออกมาโพสต์แล้วว่า คนที่ทักไปน่ะไม่ใช่หวีนะครับหวีไม่มีหลังบ้านกับอ่า เออเจ๊ไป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 เจ๊อึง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 หน่อยนะคะ แต่ว่าเป็นอ่าซุ้มไก่นะคะที่ที่ทักไป เฟซนี้มันเป็นเฟซของอีห่านอีหวีมึงก็รู้แล้วมึงจะปฏิเสธได้ยังไงก่อนใช่ไหมพี่ต่ายเห็นไหม ก็ก่อนหน้านั้นนะตอนที่อีบูมไปบ้านพี่นงยาวอ่ะเขาไปฟังช่องหวีอ่ะ ก็หวีก็บอกว่าหวีมีทีมงานนั่นแสดงว่ามึงเป็นคนที่ส่งอีห่านไปวันนี้อีหวีออกมาโพสต์เอาตัวรอดครับ ไม่เกี่ยวกับหวีครับ เป็นเพราะคนใส่หน้ากากเป็นคนไปเต้าเรื่องเองหาว่าเจ๊อึ่งเนี่ยได้เงินมาขอเงินจากหวีไปสองพัน เอามึงทำไมไม่พูดอ่ะ เห็นไหมครับนี่ขนาดโทรไปโอ้ยเอ๊ะขนาดส่งอีห่านนะครับ นะอีห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินเฮียเนี่ย ส่งอีห่านใช้เฟซอวตารไปขอเลขคดีไอ้ร้อยเอ็ดจากเจ๊อึ่งนะครับ นี่อีหวียังไม่ออกมายอมรับนะครับ ใช่ตัวใครตัวมันใช่ไหมพี่คงคย เอาพี่พี่ เอ็มตอนนี้อีหวีโพสต์ว่าไม่รู้เรื่องแต่เป็นคนของของเป็นเป็นเป็นกลุ่ม หวี กูไม่ได้โง่ขนาดนั้นอีเนี่ยคืออีห่านเฟซนี่คือเฟซอีห่านมึงใครก็รู้มึงทำอะไรไว้กูรู้หมด อืมผมซอสวัสดีครับ ไหนบอทเอออีหวี หวีมีทีมงานที่ดีนะคะ แต่มึงทุบมึงทักไปใช้สายลับของคุณใหม่ชาละวัน คือ ไม่ได้ด้อยค่าอึ่งนะแต่ว่าคือแบบ แต่แต่เวลาหวีพูดคือแบบรู้จักทนายวินวินวันวินวันอะไรไม่รู้อะ หวีเขาฝากมา ทนายคนนี้ฝากมานะ อย่าอ้างชื่อเขาบ่อย กูรู้ด้วยว่ามึงไปแต่ง ตั้งเขาน่ะ คดีอะไร แต่มันไม่ใช่คดีที่มึงเป็นโจทก์มึงเป็นจำเลย เขาฝากมาบอกว่าจะอ้างเขาบ่อย ผมไม่รู้นะครับผมไม่ได้รับทำคดีอื่นให้เขานะครับเออเขามารับทำคดีที่เขาตกเป็นจำเลยที่โดนทนายหัวโล้นฟ้องนะครับ โอ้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 เหรอครับโอ้เขาแอบอ้างผมเหรอครับ เออไปบอกเขาหน่อยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับ เขาฝากมา เขาฝากมา <laughs> แต่ว่าอีหวีเวลามันพูดอีผมเลยอีนี่ขี้เหนียว อีนี่ไม่เคยทำบุญหรอกครับ ตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์มาพี่พี่เห็นไหมครับอีนี่ไม่เคยทำบุญ น้อยมากครับ อืม เข้าไปฟังเออ <laughs> ลาเต้เล่าเล่าเล่านิทาน หวีมีทีมงานทนาย วินวัน วินวิบวิบ เราให้ทาน ก็อย่างที่หวีเปิดตัวไปใช่ไหมคะทุกคนเห็นปะที่หวีไปนั่งกินข้าวกับน้องอ่าอ่าออยเลอร์ออยเลอร์กับทนายวินวันน่ะวิบวับน่ะ อยู่ในนิทานนะเอาเรานิทาน ทุกคนเห็นไหมตอนที่หวีกลับมาจากตุรกีมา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 เมืองไทย อันนี้คือแบบว่าหวีก็แต่งทนายคนนี้เรียบร้อย หาแสงจากเขามึงเขาฝากบอกมา อย่าอ้างเขาบ่อย อย่าอ้างเขาบ่อย เอาไหนบอกว่า แต่งทนาย วินวันวิบวับ แล้ว ทนายระดับประเทศอ่ะ ทำไมทัก ทำไมส่งอีห่านไปตาย ไปขอข้อมูลจากอึ่งน้อย <laughs> เขาว่าเขามีทีมทนายเหรอแต่ว่าทนายฝากมาแล้วว่า ทนายฝากมาแล้วว่าผมไม่รู้เรื่องครับ ก็เจอกันครั้งเดียวตอนไปกินข้าวแล้วครับ แล้วก็ แต่ก็ได้คือเขาก็โอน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 เงินมาก็ ยังยังยังไม่โอ้ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า แล้วอีห่าน ชุมแพแค่ปากซอย เร็วๆนี้ จิ๊กซออีห่านเหลืออีกไม่กี่ตัว ติดตามช่องจระเข้ได้เลย เอาทำไมไม่ขึ้นช่องอะตอนเนี้ย ห่าน ทำไมไม่ขึ้นช่อง ไม่พูดไม่พูดไม่เอา ตายแล้ววันนี้ อันนี้ต้องขอบคุณเจ๊อึ่งนะครับ ส่วนส่วนคดีว่าไปตามคดีครับ แต่เรื่องนี้ ก็เชื่อว่านางอึ่งนี้คงสุดๆแล้วแหละ <laughs> เห็นไหมอึ่ง อึ่งน้อยเห็นปะอีนี่เป็นแบบนี้ เหมือนกับเวลามัน ด่าร้อยเอ็ดเห็นไหม หาว่าไอ้ทนายร้อยเอ็ด หาว่าทนายอ่า ทนายไอ้ร้อยเอ็ดนี่ไม่เก่งตัวเองเป็นคนเขียนฟ้องแย้งไงทนายร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดหัวร้อน รีบโพสต์รูปอนม.